วันนี้เราจะมาพามาดูสวนกล้วยที่อิสราเอลกันนะคะ ที่น้องๆคนไทยทำงานอยู่ที่เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะสวนกล้วยหมดเลยค่ะแถวเนี้ย สวนกล้วยหมดเลย ตรงนู้นสวนกล้วยนะ จะเป็นสวนหมดเลยนะคะแถวเนี้ยสวนหมดเลย สวนหมดเลยเนี่ยสวนหมดเขาจะพายอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ก็สวนหมดเลย สวนกล้วยหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ กล้วยค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะกล้วยเขาจะใส่ถุงเอาไว้ เยอะมาก สวนกล้วยกำ เป็นแบบนี้ สวนกล้วย อันนี้จะเป็นกล้วยหอมค่ะ กล้วยหอม เนี่ยค่ะ สวนกล้วยแบบนี้ เยอะมาก นี่ค่ะ จะเป็นน้องๆคนไทยที่ทำงานอยู่ที่นี่นะคะ สวนกล้วยหมดเลย ก็เปิดดู ไอ้ลูกเล็กอะ อันเล็ก เนี่ย สวนกล้วยหมดเลย เยอะมาก จะปิดไว้แบบนี้ นี่ค่ะ อากาศมันหนาวเนอะ แต่ช่วงอากาศร้อนมันก็จะใส่แบบนี้ไว้ค่ะ กันแดดกันฝนก็ใส่แบบ นี่มันเป็นตะไคร่นะตะไคร่ นี่เป็นต้นขี้เหล็ก โอ้สงสัยน้องๆเขา ตัดไปต้มกินหมดแล้วเนี่ย ต้นใหญ่มาก ต้นขี้เหล็ก ว่ายังไม่เน้นนี่แหละ นี่กระทิง กระทิง กระทิงกล้วย นี่มะเขือเปราะค่ะ มะเขือเปราะไหม มะเขือเปราะ ต้นใหญ่ ตำลึง ต้นตำลึงค่ะ ก็สาน้ำแบบ น้องเขาจะพักอยู่ตรงนี้ค่ะ